ช็อก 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 จริงเหรอจริงเหรอเอาจริงเหรอเมื่อกี้จริงเหรอ เอาจริงเหรอ
อาปากแล้ว
เมื่อกี้จะเอาจริงเหรอ เอาเอา
หางไกวแล้ว
เอา เอาเอา เอาเมื่อกี้เอาจริงเหรอ ป้าเล่นเล่นนะเอาตรงไหนดีเนี่ยตีตรงไหนก็ดีเนี่ย นี่ อ่ะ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 
สู้สู้
เหนียวเหนียวเหรอเหนียวเหรอเชื่อ เหนียวเหรอ
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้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 ป้าจะเอาจริงอ่ะ ตีหนูอ่ะโอ้ อ้าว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 
<laughs> ไม่ให้จับแล้ว
โอ้
อย่ามาตบหัวรูปหลัง
จับหน่อยสิ โอ้ เสียโอ้เสียโอ้ เสียโอ้ เสีย โอ้เสียใครแกล้งหลานป้านะโอ้ เสีย
ตบหัวรูปหลังอ่ะป้า
โอ้เสีย โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หางดูหาง
โอ้ย
หางเบลเลอร์ ยังไม่ทันโดดเลยร้อนแล้วอ้าปากแล้ว
ยิงหาง
เมื่อกี้บอกเล่นอะไรวะ เล่นอะไรวะ
โอ้โอ้โอ้เหนียววะเหนียวป้าเหรอจะเหนียวป้าเหรอ จะเหนียวป้าใช่ไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ยเหนียวไม่ทัน
ดูหางอย่างไวเลย
เล่นยิงปืนกันมา นางบ้าน ป้า เล่นอย่างอื่นดีไหม ดึงหนวดก็ได้ อันหนวดข้างนี้ก็ไม่สวย จับลูกหน่อยก็ได้ ไม่ได้ป้าเล่นแย่หนูนะเนี่ย ป้าไม่ได้เล่นกับหนูนะป้าแกล้งหนูหรือเปล่า โอ้ เสียโอ้ เสียเอามาลูบหลังกันมาลูบหัวกันมาโอ้ เสียใครรังแกหลานชายป้าเนาะ โอ้ เสียมาป้าโอ้กันมามาโอ้กันโอ้กันโอ้ โอ้ โอ้ อ้าวก็จะโอ้ไง ลูบหลังกันเนี้ยลูบหลังแมวกันโอ้
นั่งพุงห้อย
ลูบหลังแมวหน่อยเนาะอุ้ยใครแกล้งแมวป้าเนาะใครแกล้งหลานชายป้าเนาะ
เอาลูกเอาลูก
อ้า ป้าไหวป้าไหว
ไม่ทัน <laughs> ตกใจเลย เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูพอตัวเองไม่ทันนะโมโห
ไม่ทันไม่ทัน ป้าหลอกถ่ายรูปหนูเหรอ มาป้ามาโอ้ มาป้าโอ้ โอ้ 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 โอ้จับหน่อยนะจับหน่อยนะสวัสดีครับก่อนอะไรเลยเดี๋ยวป้าให้ขนมแล้ว สวัสดีครับเร็วๆอ้าวโอ้โหมันเจ็บแล้วเที่ยวนี้มันเจ็บจริงๆกางเล็บใช่ไหม
เอาเล็บออกเลย
กางเล็บใช่ไหมไม่รักแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รักแล้วกางเล็บเหรอ กางเล็บเหรอไม่รักแล้ว
เอ็นไปเอ็นนะนั่นนะ
ไม่รักแล้ว ไม่ไม่รักแล้วอืมอืม
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วหนู